แจกให้ฟรีพร้อมนะคะเอ่อด้านบนเวที
สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ
เนาะอ่ะเรียบร้อยหมดหรือยังเอ่ยหมดแล
ช่องกระจายลำเพลินลำ Official นะครับ
้วเรียบร้อย
แสดงแล้วพี่น้องที่แสดงแล้วแสดงแล้ว
แจกกันแบบง่ายๆเอาท่านเด็กถามเลยมีใครมีให้
นะครับ แสดงแล้วแสดงแล้วนะครับ ผมจะแสดงแล้วนะครับ
ลืมข้าวข้าจะมอง
มามาพี่น้องมาพี่น้องทางอุบลนะครับ
ตอนนี้อีกหนึ่งถ้วยการสนับสนุนนะคะ
อ้าไม่นักตองอูเร็วๆหน่อยสิ
เครื่องดื่มโสมโอที
เร็วๆหน่อยสิเขาจะแสดงแล้วอ่ะ
เราแจกให้ดื่มฟรีค่ะ ใครที่กำลังง่วงเหงาหาวนอนอยู่นะคะ
อย่างนี้แหละเป็นวันนี้เล่นเป็นนางเอกเลยแต่งช้านิดนึง
กำลังซึมกำลังเศร้านะคะวันนี้กับเครื่องดื่มโสมโอทีค่ะเป็นเครื่องดื่มชู
อ๋อ นางเอกตอนที่เขาแบบโดน โดนตบโดนอะไรนี่ใช่ไหม
จ้า
กำลัง
ก็เป็นนางเอกช่วงนั้นแหละ
เพราะฉะนั้นแล้วนะคะใครอยากจะ
อ๋อ
ก็จะเกิดช่วงนั้น
เติมความสดชื่นไปพร้อมหญิงดื่มได้ชายดื่มได้นะเป็นโสมสกัดผสมน้ำผึ้งแท้นะคะแล้วก็จะมีส่วนผสมของ
เออ เอา ต่อ บีบหัว
zinc และ L-carnitine ที่จะช่วยบำรุงระบบประสาทและก็สมองใครที่ความจำนะคะไม่ค่อยดีเท่าไหร่อันนี้ช่วยได้แน่นอนนะคะลุกขึ้นไปรับเลยอายุ
มาแล้วครับมาแล้วแสดงแล้วนะครับจะแสดงแล้วนะครับ พาไปยางเบิ้งครับพี่น้อง
18 ปีขึ้นไปนะคะอายุ 18 ปีขึ้นไปลุกขึ้นไปรับด้านนู้นเลยค่ะ เราแจกให้ดื่มฟรี 1,000 ขวดนะคะเปิดพร้อมดื่มฟรี
พร้อมแล้วพร้อมแล้วครับ พร้อมแล้วครับ พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
1,000 ขวดนะคะหลายท่านอาจจะเคยเห็นตามสื่อโฆษณา
พร้อมแล้วครับ พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
หรือว่าตามตู้แช่แต่ยังไม่เคยชิมวันนี้เราให้ทุกท่านได้ชิมฟรีกันแล้ว
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
กับเครื่องดื่มโสมโอทีชีวิตโอเลยนะคะลุกขึ้นไปรับด้านฝั่งทางนี้เฉียงนะคะได้เลย
พร้อมแล้วครับ พร้อมแล้วพร้อมแล้ว พร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
นั่นเลยจ้า
ลุยลุยลุยพวกเราลุยลุยวันนี้ลุย
นะคะเป็นสีแดงๆกับทีมงานนะคะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้วโอ
นั่น้แหละย่างเบาๆแม่ย่างเบาๆนะสวยแล้วก็ใจดีอย่างนี้ละแม่
อุ้ย
สวัสดีค่ะแฟนแอนมาแล้วค่ะ
อย่าลืมขอไปเป็นลูกไผ่เด้อ
คือว่า
สวัสดีค่ะ
คือว่าอยู่ไกลบ้านมานี่
อยู่ไกลบ้านจ้ะน้อง
จะกลับบ้านบ่
น้องมาหับแต่บอกกลับ
เราแจกให้ดื่มฟรี
อ๋อเป็นหยังแม่บ่ให้เข้าบ้าน
หนึ่งพันขวดค่ะเพียงแค่คุณเดินไป
บ่แม
รับเครื่องดื่มโสมโอ
บ่ ครอบ่
นนะ
ทีได้นะคะ
ครอบครัวครอบครัวยังบ่ทันให้อภัย
โสมสกัดผสมน้ำผึ้ง
เขาบอกว่าเป็นผู้ชายก่อนใจเขาบ้าน
นะคะหญิงดื่มได้ชายดื่มได้แต่ขออายุ 18
โอ้คือสิบ่ได้ไปจั่งซั้นเนาะ
บ่ได้ไปอีหลี
ปีขึ้นไปนะคะไปรับฟรี
เอาเว้าเว้าเล่นหรือเว้าอีหลีเดี๋ยวนี้
เว้าเล่น
ได้เลยเพราะว่าเป็นเครื่อง
โอ้
มันนั่นเวลาเวลาเฮ็ดงานกับเวลากลับมัน
ดื่มชูกำลังเพราะฉะนั้นแล้วเราอยากให้ทุกท่าน
มันไล่เลี่ย
มันมันเออ
นะคะได้รับความ
กันบ่มันมาฮอดค่ำ
แม่นๆๆ
สดชื่นพร้อม
ก็เลยต้อง
เอา
กับการดูสาวน้อยเพชร
มื้อนี้พี่น้องมาเบิ่งหลายบ่ คิดว่า
อัน
บ้านแพงไปจนถึง
ก็หมู่หลายอยู่
อืมๆเอาเอา
เต้ยนางนะคะอ่ะลุก
หมู่เบิดเมืองอุบลวาริน
แจ๋ว
ขึ้นมารับเลย ช่วงนี้ยังมีเวลาเหลืออยู่
มารับมารับพี่พี่น้องท่าน
จ้า เอามาแล้ว
สมพี่แจก
มาแล้ววันนี้
แมวล่ามาแล้วแมวล่ามาแล้ว
ค่ะ
นะครับยายแหลมยายจืนมาบ่นั่นน่ะ
เออ
อยู่ทางพี่เด้อ
โอ้โอ้อยู่ทางพี่
เออทางซุ่มกาแฟเสด็จไปละ
โอ้ ยายแหลมยายจืนลุงโจคนเลี้ยงสร้าง
จ้า
วันนี้พร้อมกับสุดยอดรับสิ่งครับไอเดนชัยบัวพันธ์เออทักกี้ทักกี้ไอเดนชัยบัวพันธ์
ประยุทธ์
ไอเดนชัยวงสามารถครับมันไอ้ไส้มายามพ่อ
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
มาพร้อมลายเส้น
อ้าวพี่น้องมายามครับ พี่น้องมายาม
น้องพยายามมาตั้งแต่น้าสวงบุได้นี่
กาแฟเสด็จ
โอ้หน้าสวงหน้าสวงอ่า
นั่นเนี่ย
หน้าเหี้ยหน้าสวงอ๋อ
หลวงพ่อหนีออกมาเที่ยว
ทาตามแปดโมง
เอ็ม ลูกสาวว่าย่ายไปบอสิพาไปงานศพเมเซียน
เออ อ๋อ
ให้น้ำเลยเด้
ครับ
เพราะว่าเบิ่งประจำเนาะเราเฮ็ดอีหยังกับโอ้ย
แล้วแล้ว
นี่ลูกสาวว่าสิพาบ่งาน
แล้วไปแบบด่วนกะทันหันคัก
นั่นล่ะนั่นล่ะเบิ่งเบิ่งฮอดตอนแล้วไปสุดท้ายเก็บบักทั่วเก็บอีหยังก็เบิ่งแล้วก็ไป
ครับ เออๆนั่นล่ะ มื้อ ไป ไปหาหมออนามัย
ไปรพ. สต. แม่นบ่เออแล้วก็ไปนี่
เออ แล้วก็ไป ไปน็อกอยู่อนามัยเลยครับ
จ้าๆๆเบิ่งตลอดเลย
เอาพี่น้องนะดูครับได้ยินเสียงเขามาเลยครับมา
ก็ เลามีบุญคัก บุญ บุญหลาย
แม่นเลาบ่มีบาปมีกรรมเลย
เลา เลาสั่งไว้หมด เลาเฮ็ดอิหยังเฮ็ดหยังเลาสั่งหมด
ยูทูบเห็น
สาว่าไปบ่ยายไปก็ได้เพราะว่าเราบ่ได้อิหยังเราอยู่แถวนี้ว่าน่ะ
อัน ครับ เอา
ของคนเป็นไหวต่างๆของที่
ติดตามกันไปครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับเออ
จ้า จ้าๆ
เอาอยู่ดีมีแรง
มีเจออาบน้ำมาแล้วนี่
ๆจ้าสา กันใช่กิน อย่าบ่ต้องกินหลายค่ะ มันอ้วน
ใส่ชุดบ่ได้แล้ว
ผู้ใดใส่
อ้าว ลุงตู่
สามร้อยบาทครับปกติ
ฮะ
สวัสดีครับ
สามร้อยห้าสิบเก้าบาทวันนี้
แพ้พี่กันชัยพี่กันชัยท้ายสคริปต์
ถูก
ถ่
ครับ
ที
าย ๆๆ
นะครับแล้วก็
อ้าว ทางนี้เข้าทางไหนนี่
ชุดทดลองอีกหนึ่งร้อยบาท
โอ้เข้าทางนี้
เมื่อละสิบคลิปดีครับแพ้
เท่านั้น นะครับกาแฟเสด็จไปนำกาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพ
เล่นแล้วครับพี่น้องเล่นแล้วครับ เล่นแล้ว เล่นแล้ว
นะครับพี่น้องเออระบบกินแล้ว
มาตรวจสอบความเรียบร้อยครับ
ระบบขับถ่ายสามสี่มือเหี่ยวออกมาเนี่ยโอ้ถึงจะกินสมุนไพรไปแล้วเป็นว่ายายจืน
แมนเออเพราะว่าระบบภายในเฮาเออเพราะว่าเฮากิน
เออ
อาหารลงไปแม่นบ่ล่ะ
เออ
ว้าย
มาได้เฮาเอาสมุนไพร
แต่งเสร็จแล้วค่ะแอน น้องแอนอรดีแต่งเสร็จแล้วค่ะ
นี่ ๆ
มาพี่น้องมา
แล้ว
ยังบ่ทันได้แสดงค่ะมากิน
เขาจะไม่ว่าเหรอ?
ว่าไงคะ
กาแฟซะก่อน
อ้าว เขาให้แต่งหน้าเต้นไม่ได้แต่งหน้า Halloween
มาครับผู้ใดได้ยินเสียงจ้า
โอ้ยอย่าบาทอ
เนี่ย
เข้ามาได้เลย
นางเอกแหมเพราะว่าไฟสาวหน่อยมันแหอันมันแห้ง
นะครับ ใช่
โอ้ วันนี้เด่นชัยมา
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องนะครับทุกท่านครับผมวันนี้ครับยินดี
เต้ กับไผ เดินใช่มากับไผ
เอาเลามาเล่นซื่อซื่อ
ต้อนรับ เข้าสู่คอนเสิร์ตสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผมได้ใช่มีโอกาสได้มาเยี่ยมยามทำข่าว
คือคอนเสิร์ตให้ซื่อๆนะ
ครับผมพี่น้อง
สำหรับทีมงานนะครับให้กำลังใจสำหรับบอสโจพี่น้องชายนะครับผมทำใจกันมาหลายปีนะครับเนาะเราประสบความสำเร็จอย่างดีอกดีใจครับพี่น้องก็สนับสนุน
เลามาเล่นซื่อซื่อ เดี๋ยวจะพา เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งบรรยากาศ
นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วอย่าลืม
บรรยากาศหน้าเวทีด้านหน้าเวทีครับ
อ่ากาแฟเสนอพี่น้องครับอ่าเป็นของฝากของตอนให้พี่น้องแฟนเพลงครับในคำขึ้นวันนี้นะครับ
เดี๋ยวพาไปเบิ่งอ่า ด้านหน้าเวทีครับพี่น้อง
ไอเดนชัยวงศ์สมัครครับตอนนี้ต้องเคลื่อนไหวต่างๆเออเห็นตั้งแต่ดูโจเป็นว่าไว้หมดเนาะ
ครับผม
พอกันอีกแล้วสายแปดแอร์
คนที่ สักกับไล่ไปสิโมเดนชัยวงศ์
พาไปเบิ่งอ่าหน้าเว
อ่า
สามารถตอนนี้ยังรับการรับงานอยู่เท่าไหร่เนาะ
ก็รับคือเก่าครับผมแต่ว่าสองปีที่แล้วพักห่างๆเพิ่งจะกลับมารับปีนี้ปีหน้านี่แหละครับ มารับเป็นวิจาอาสนะในจะหน่อย
ครับอันนี้ก็สีมานะครับคือมาฝากเนื้อฝากตัวพี่น้องชาวบ้านพุทธละ
เดี๋ยวพาไปเบิ่งหน้าเวทีครับ
ครับผม
นะครับหรือพี่น้องที่นะครับแฟนๆสาวน้อยเป็นแฟนที่รับชมสดๆอยู่ในสดอยู่เพจในตอนนี้
มาเบิ่งเด่นชัยครับพี่น้อง
ครับ
นะครับไอ้ไส้มายามนะครับทั้งด้านที่เด่นชัยวงศ์สามารถ
ครับ
หัวหน้าเก่าของไก่กันชัยตัวนี้
ครับผม แต่กี่ทีมงานคนรุ่นใหม่แต่แต่กี่เฮ็ดมอลมูเฮ็ดอยู่สองปี
ครับ
เบิร์ด
เบิร์ดนี้ยังเบิร์ด
เบิดสู้แนวเออเพราะว่าความสามารถบ่ถึงอืมครับผมความสามารถบ่ถึงอ่านะครับ
เออ
ก็เลยเนี่ยจังว่ายอมรับบอสโจนี่ยอมรับน้องไส้ว่าเก่งนะครับบริการอ่าบริหารงานอย่างสุดยอดนะครับเนาะ
อะครับผมพี่น้อง
ครับสุดยอดไอ้
ด้านหน้าไป
ลุยตัวเฮาอ่านะครับกาแฟครับพี่น้องครับกาแฟเสร็จมาซิมฟรีได้เลยนะครับผู้ใดที่ซื้อบัตรจองตั๋วกันเขามาในงานแล้วนะครับมาซิมกาแฟฟรีคนทั้งใน YouTube ทั้งใน Facebook
ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องทางอุบลกำลังมาหลายครับผม
พี่น้องผู้พันยังมาได้เคยชิมบ่เคยได้เคยกินจักเทื่อกับฝ้าวมาเด้อเออสำหรับพี่น้องข้อกาแฟ ลองมาชิมเบิ่งกาแฟเสดิร์ดมันสิเสดิร์ดจังไดมาท้าพิสูจน์กันเออก่อนที่ได้ทำงานการแสดง ให้มากินมาชิมเบิ่งกาแฟเสดิร์ดกาแฟสมุนไพร29ชนิดบ่แม่นธรรมดาพี่น้องอ่าเอาไปกิน
ฟังฟังไอ้เราฟังเลยลุงลุงลุงจบได้ไหม
เจ็บ เขาสิเล่นแล้ว
อิหยัง
แล้วคือบ่ทันแต่งหน้า
โอ้ยขึ้นหน้าสองนาที
อ้าวติ โจทย์บ่ยากเนาะ
เออ
โจทย์บ่ยากคือนี่เนาะ
ลำเรื่องก่อนแม่นติลำเรื่องก่อนสองฉาก
แม่น เออ
เหมือนเดิม ฉากแรกเขาเตยท่านแล้วมักค่อยแล้วล่ะ
เอาติ
เออ
ธรรมดาแหละหน้างามมันก็เลยแต่งง่าย
คนหนาหนาเนาะ ว่าต้องร้องพื้นเนี่ย
เอาเอา
ชมการแสดงของสาวหน่อยเพชรแท้เขาก็มากินกาแฟสะก่อนกาแฟสะดุดกาแฟเพื่อสุขภาพ เพราะว่ามีสมุนไพร 29 ชนิดเป็นจังสันพี่น้อง
ป๊าดแม่ลำพาวสวยแบบเย็นๆ สวยแบบเย็นๆ เพราะว่า
บ่เว้านำดอก
ว่าอยู่ใกล้โรงเย็น โอ้เจ๊สาวไปไสนี่อ้าวคือบ่เก็บอันแม็กมึกมึกแม็กแม็กอ้าวมีแต่ลูกแม็ก โอ้ คนกำลังอ่านทยอยทยอยมา สวัสดีคุณแม่อสมอนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อาบน้ำไปนี่
บอ
เออ เลิศ
ร่างจะไปอาบ
อิหยังอีกผู้ใดผู้ใดเอามาไว้นี่ ผู้ใดเอาไว้อีสานมันบ่
เจ้ามาเพื่อจะ
สิมีมันตัว งานเวสาสนเทศโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์หากหน้าแดกดักเอ้ย
ไปจัดการเจ้าตัว
เพราะแตะกอนนี่บ่ไหวแล้ว อืมเอาขอบคุณทุกกำลังใจด้วยพี่น้องนะครับก็อ่าไก่ทำการแสดงแล้วนะครับผมให้พี่น้องมาเบิ่งกันหลายๆนะครับผมแม่ลำเพาคืองามใช่ปะเบิ่งเบิดเบิดแห้งงามแม่
แม่นบ่
เออเบิดเบิดแห้งงาม
ก็เตรียมไปยืนอยู่เฮียงนั่น
มันมาแล้วมันมาแล้วมึงเอามาไว้ยังนี่
มาล่ะ
อีหยัง
มึงเอามาไว้ยังนี่นี่เอาไปแม่ฮะกลัวสิเลี้ยงอันอันชาบูมึงอื่นบ่เลี้ยงแล้ว
อีหยัง
เลิกกูดีแล้ว
ก็เห็นนั่นปิดปากปิดอันนั้นไว้ซื่อๆกระจกย่านมีคนแหนม ตาดีแต่ว่า
เก็บอันไอ้นี่ก็บ่เก็บ แม็กลูกแม็กเต็มอยู่แกนะโอ้แกบ่ได้ดอก
ของน้ำกันค่อยค่อยหา
จะไปใส่
ค่อยค่อยหาไม้ลูกชิ้นว่าจะเสียบกัน เอาพัดข้างไว้พัดลมมันหาบ่ได้
เอามืออื่นสิไปใส่ก็ว่า
ชาบู
ชาบูอยู่ใส่
ขอนแก่น
อู้สเอาบางนึงคือว่าอันเนี้ยก็
อาชา ราชา
ราชาคือชาบูเด้อนี่
ราชา
ชาราชามันมีชาบูติหมองที่เฮาอันไปกินวิขางัวหอยน่ะบ่
มี ใช่
อ๋อ
ยายเผาอยากไปบ่เจ้า มื้ออื่นตะเวน
โอ้ยเขาไปงานมินิ
โอ้ไปมินิติโอ้ดีใจด้วย
เขาวินอีกแล้ว
ดีใจด้วย
ลำเพาเข้าวินอีกแล้ว
พรุ่งพรุ่งนี้นะ ถึงแล้วเราไปเลยนะไม่ต้องพักก่อน
เขาสิพักอยู่เด้
โบตินน่ะเออ
งาม
เจ้าจะเผลอนะเดี๋ยวติดพัดลมไปติดพัดลมไปเครื่องมือก็สิละม่วนก็ติด
อ่ะพี่น้องครับ
ม่วนก็ติดปิ้นทางนี้
พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องนะครับ ผมอยู่ดีแม่สุขุสุขคนนะครับ ผมเอาพอกันคลิปหน้าครับผม แสดงแล้วครับ แสดงแล้ว